สวัสดีจ้ะพี่น้อง ห่างหายไปหลายมื้อเนาะ เอามาเบิ่งปลาเด้อพี่น้อง บ่อนี่เอาจาก น้องสอจากสองพันกิโลนี่ก็ได้กำไรเด้เนาะเนี่ยเนาะ นี่ เนี่ย พอลงก็ตีน้ำแล้วพุ่นอ่ะ เอาสองพันกิโลก็พอแล้วนะบ่อเนี่ยนะ โอ้
ใหญ่เหมือนกันนะ
ตัวใหญ่ก็ใหญ่
มันย่างมันเต็มหมดแล้ว
ที่หน้ากับจับไว้แล้วมั้ง พูดอะโอ้ งามงาม มันตัวใหญ่เพราะหยัง เพราะลงปลาบางพี่น้อง เพราะเขาลงปลาบางโตอืม พูดอะ
โอ้ยกินเยอะนะสองร้อยกินหมดนะ
กิน
เอ้า
หมดแล้ว
<laughs> กลุ่มนี้เอ้าทำไมไม่มาสักทีวะ
เออ
รอกิน
นั่นน่ะ ทำนี่พูดอะมันสิแล่นมาตรงนี้เหรอ
จะเลี้ยงประกวดไม่จับง่ายหรอกก่อน
<laughs> จะไปเลี้ยงประกวดเหรอ
เออ
อือหือ สอโยนมานี่นี่นะมันกลุ่มเนี้ย เนี่ยกลุ่มเนี้ย ไม่เมื่อนะ
ใหญ่ไหมกลุ่มข้างนอก เห็นไหมกลุ่มข้างนอกไม่กล้าเข้ามันนะ
ไหนไหม พากันไปกระจายไป เนี่ยไงอยู่ใกล้สะพานกัน ตอนนี้ตอนนี้ราคาปลาเป็นจังไหนแน่ลุงสอ ฮะ
คงเดิมมาไหนขึ้นมานิดหน่อย ปลาไม่มีแต่นี่ขึ้น
เออ ตอนนี้ตอน
ไม่เห็นบอกน้ำมาเข้าเอง
อืม สูบเขายามมื้อเช้าซุมื้อมื้อมีมื้อเช้านี่บ่ได้สูบข้าว เพราะเมื่อวานนี้ไม่ได้กินอาหารบ่หลายเลยบ่สูบข้าว
อะไรไม่ได้
มื้อนี้กินค่ำแน่มื้อนี้ ได้สักสองพันกิโลก็ โอเคแล้ว เกี่ยวข้าวหมดแล้วพี่น้องรอบนี้ น้านี่ก็เกี่ยวข้าวหมดแล้ว มื้อนี้ร้อยแปดสิบกิโล มื้อนี้ มื้อได้กินหน่อยมื้อได้กินหลาย ค่าเข้ากันไป อันนี้คือบ่เข้าไปแน่นะเนี่ย บุยบ้ายบุยบ้ายเต็มเลยเนี่ย พูดอะ ขึ้นอะ ขึ้นบักไง ปลาตัวใหญ่ขึ้นใหญ่พี่น้อง อืม เอาบ่อนี่ล่ะที่เลี้ยงน้องต่อไป